สวัสดีเด็กๆโปเต้ค่ะโปเต้ยิ้มหวานหน่อยบ่หวานแล้วไปริ้วแกง
เออครับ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 
เลี้ยวจังเลี้ยวจังวิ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 ออดกำลานนะพี่จะถ่ายวิดีโอ
นี่ไง
โปเต้
โอ้ย
อ่ะตึงตึงตึง
จึงจึงจึง
ตึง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 
ออนออนมาอยู่ไรพี่ออนมาอยู่ไร
ตึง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 
เลี้ยวจังจ๋า
อย่างนะ
พี่โปเต้เก่งจังเลยเก่งจังเลยยิ้มหวานหน่อยจึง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 
ให้เป็นคนเก่ง
ยกมือหน่อยสาธุแล้วสาธุแล้ว
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
เออเก่งเก่งเก่ง
แล้วแม่จะส่งไปให้ปอบแม่ปุ้ยเนาะ
ลำดีเจ้านี่เนาะ